สวัสดีครับผม โจนันทัวร์หนองคายนะครับผม ก็คือตอนนี้เรากำลังจะ ไปเล่นสิบลายนะครับผม ก็คือการ ต้องข้าม แม่น้ำซองก่อนนะครับผม โอ้โห ตอนนี้รถรถ นี่ครับครับโลครับวีโวครับข้ามน้ำซองครับผม ครับผม adventure แบบ ครอบครัวนะครับผม โชคอนันต์ทัวร์มาเองครับ บุกเลยครับผม นี่ลูกทัวร์พร้อมกับคณะนะครับ สุดยอดเลยครับผมขับรถข้ามน้ำครับตอนนี้ มีการหลบกล้อง แพนกล้องมาได้ครับตรงนี้ เดินทางเข้าไปครับผมตรงที่เขาเรียกว่าสิบลายนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันครับผมพอถึงสถานที่เดี๋ยวจะถ่ายดูอีกทีนึงนะครับผม ตอนนี้ขอเก็บกล้องก่อนนะครับ
เดี๋ยวที่ท้ายให้อยู่ทางนี้
ขึ้นข้างบนมือซ้ายลง
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งค่ะ เอากล้องใส่ข้อให้นะ
ไปถ่ายมานะ ซูมมาด้วยนะ อย่าลืมกู้ขานะ
ขาเด้อเบรกที่ไหนเบรกนะเจมส์
เออ
เออเบรก
ที่ไปก่อนบอกหรือไปก่อน โอเคไป
ไปแล้ว
เทมี่ไปแล้ว เยี่ยวแตกหรือไม่
ขาบ่ขึ้นไป
ไปฮอดแล้วจังหวะขึ้นเลยเนาะ
ไปดิ
ไปบอด
ไม่โลกยากเข้าสูงเลย
ยี่
โคสี่ห้า
กลับไปเฉยๆ
มันเก่งนี่เด้บัดเลย
โอเคนั่งลง ไปนั่งครับ
ปุยไป
จาริต ฮะ
เอาแม่ไปก่อนเถอะนะไป เอาแม่ไปก่อนถ้าไปสุดท้ายก็ได้
เนี่ยไปก่อนเขาก็ได้
แล้วอุ้ยไปสุดท้ายก็ได้
วัดจังไรดีวะ บีบวะ
อันนี้ได้อยู่คือนะ
โอเค เรื่องมันเป็นตะยานนะ
จักรยานแบบยานไปที่แรกเลย
เหรอ
โอ้ใจคือเต้นแห้งห้าบาทนี่
เฮ็ดจังไหนล่ะมันคือสั่น
จะซื้อแล้วก็มือซ้ายจับเนี่ย ธรรมดา
บ่ต้องใส่กำลัง
บ่ต้องใส่กำลังมันกินเออ
คันเบรกค่อยมานี่เนาะ
เออเบรกเข้ามานี่เรา
ไปก่อนนะ
อืม
ก็กดลง เอาตอนนี้นั่งลง แล้วก็ยกขาขึ้น
โอ้ยอันนี้คือไปเป็น
เลยล็อกให้อีก หนึ่งสองไปครับ
แต่แม่มันไปได้ถ้าจะไปได้
ไปแม่
เดี๋ยวถ่ายวิดีโอให้แม่อยู่
หากันขึ้นออกเต็มไพ่ครับ
ไอ้ยะ
น่าจะถ่ายรูปตับต้นไม้เสื่อมเลย